สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ มาตามคำเรียกร้องครับ แฟนคลับ ทั่วประเทศ เรียกร้องมาว่าบอกว่า อาจารย์ สรุปฟ้าวๆสรุปแน่พะสัน <laughs> อาจารย์เอ้ย สรุปเร็วๆเนี่ยสิไปหาซื้อเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พะนะ ครับผม ก็จัดให้ตาม คำเรียกร้องก็แล้วกันนะครับ วันนี้จะมาคลิปนี้จะมาสรุป แนวทางสองตัวล่างครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม หกสามครับที่จะถึงนี้ครับผม นี่ฮะชุดเต็มยี่สิบชุด มาตัดกันเลยครับ นี่ครับ เราจะใช้สูตรตัดสิบหน่วยบน สูตรที่หนึ่งครับ นี่ครับแปดเก้าสามเจ็ดศูนย์สี่สูตรนี้เป็นสูตรตัดสิบหน่วยครับ สิบหน่วย สาม มีไหมแปดมีไหมแปดมีครับ เก้ามีไหมเก้ามีครับสามมีไหมสามมีเจ็ดมีไหมเจ็ดมีครับ ศูนย์มีไหม งวดนี้สองตัวล่างไม่มีศูนย์นะครับ สี่มีไหมมี เรามาตัดเลขที่ไม่มีอยู่ในสิบหน่วยก็คือ นี่ครับห้าหกไม่มีครับ สองหกไม่มีครับ ต่อไปสูตรตัดสิบหน่วยครั้งที่สองครับหนึ่งสองสามสี่ ตัดสิบหน่วยนะครับหนึ่งสองสามสี่ เก้ามีไหมเก้าหกไม่มีครับตัดเลยครับ เก้าหกไม่มี แปดหกไม่มีครับตัดเลยครับสี่มีไหมสี่มีครับ เจ็ดมีไหม เก้าเจ็ดไม่มีครับตัดครับ สองมีครับ แปดเจ็ดไม่มีครับตัดออกครับ ห้าเจ็ดไม่มีครับตัดออกครับ สามมีไหมสามมีครับ สี่มีไหมสี่มีครับ นี่ฮะ ต่อไปตัดสิบหน่วยครั้งที่ สามครับสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ก็เหลือนี่เหมือนเดิมครับ เหลือหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าชุดครับ ก็เหลือเก้าชุด จากสิบสามชุด ต่อไปตัดครั้งที่สี่ครับสี่หน่วยสี่ กับตัดตัดครั้งที่สี่สิบหน่วยฮะ เนี่ย ก็จะเหลือ เน้นๆอยู่ที่ สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ดครับ แล้วก็สี่หก นี่คือตัดแบบ ตัดครั้งสุดท้ายเลยครับ สี่ สี่เจ็ด สี่หกนี่เป็นตัวรองฮะ สี่สาม สี่สี่นี่คือตัวเด่นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางในการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ก็ เพื่อนๆก็วิเคราะห์ดูว่าตัวไหนที่ชอบก็ จัดไปครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าเป็น คำนวณจากสถิติ ตัวเลขที่ออกมานะครับ เราก็คาดเดาไม่ได้ว่าตัวไหนจะมาหรือไม่มานะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ วิเคราะห์ตาม เลขสูตรตามคำนวณจากสูตร จากสถิติที่เลขออกมานะครับ ก็ ก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ย สรุปแล้วคือวันที่ วันวันที่หนึ่งตุลา หกสามคือ เด่นเด่นคือสี่สาม สี่สี่นะครับ แล้วก็ตัวรองคือสี่เจ็ดกับสี่หกนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาก็ฝากไว้ให้ เพื่อนๆพิจารณา ว่ามันจะ แม่นไม่แม่นก็อยู่ที่เลขออกก็รู้ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะ เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสรุปสองตัวบนนะครับ สองตัวบนงวดวันที่หนึ่ง คลิปนี้ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ